คนเกิดวันอังคารมาดูกันนะครับ สัปดาห์นี้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปจนถึงสัปดาห์หน้า ไพ่จะอวยพรอะไรคนเกิดวันอังคาร รับพรดีๆไปจากไพ่เลยนะครับ โอ้โห เป็นพรที่ดีมากครับ สัปดาห์นี้ไพ่ก็ขออวยพรให้คนเกิดวันอังคารทุกท่าน มีความราบรื่น มีความคล่องตัว จะหยิบจับทำอะไรนะครับ ก็ขอให้โชคดี ทำแล้วก็ราบรื่น ไม่มีอุปสรรค ไม่มีอะไรมาขัดขวางนะครับล้วนแล้วแต่ มีความมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ในทุกๆด้านเลยนะครับนะเป็นพรที่ดีมากจริงๆนะครับ อาจจะหมายถึงการมีโอกาสดีๆหลายๆอย่างเข้ามาในเวลาเดียวกัน แล้วก็ทำให้คุณสามารถที่จะทำทุกๆโอกาสเหล่านั้นให้ประสบความสำเร็จได้ในที่สุดนะครับนะขอให้ทุกอย่างมันเข้าทางคุณไปหมดนะ อุปสรรคก็ไม่มีแถมยังส่งผลดีนะทำอะไรก็คล่องตัวไปหมดเลยนะครับ เรียกว่าลูดปลื้ดลูดปลื้ดนะคล่องตัวไปหมดนะราบลื่น smooth as silk นะคิดหวังสิ่งใดต้องการทำอะไรประสบความสำเร็จทั้งหมดเลยนะครับ ก็ขอให้คนเกิดวันอังคารทุกท่านโชคดีตามที่ไพ่อวยพรนี้จริงๆนะครับ